ตัวเต็มมังงะวันพีชในตอนที่ 1087 ความโหดของพลเรือโทกราฟในฐานะวีรบุรุษกองทัพเรือที่ต่อให้รุมทั้งเกาะนั้นยังเอาลงคนอย่างพลเรือโทกราฟยากเลยสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นตัวเต็มของมังงะวันพีชในตอนที่ 1087 ซึ่งแน่นอนรายละเอียดต่างๆนั้นเรียกได้ว่าถูกนะครับแทบจะ 99% แล้วนะครับก็คือมีคำพูดต่างๆของแต่ละตัวละครว่าแต่ละคนนั้นพูดยังไงแล้วก็จะมีบางส่วนที่เป็นการแก้มาจาก spoil ก่อนหน้านี้ก็ด้วยความที่ว่าไอ้ spoil เนี่ยมันไม่ได้แบบเห็นภาพใช่ไหมไอ้เนี่ยเราเห็นภาพหมดเลยว่าภาพเป็นไงคำพูดตัวละครเป็นไงนะครับวันนี้จะแปลทุกคนได้เข้าใจให้ง่ายที่สุดและก็สนุกที่สุดด้วยแต่ก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งหากกดแล้วไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันเลยดีกว่าด้วยเหตุการณ์ของมังงะวันพีชในตอนที่ 1087 นั้นถูกเริ่มต้นขึ้นนะครับโดยเราจะได้เห็นทหารเรือ G1 นั้นกำลังอยู่ที่อู่เก็บซากเรือชายฝั่งโดยเราจะเห็นซากเรือเหล็ก2ลำที่ใหญ่มากๆเลยแต่ว่าสภาพเรือในตอนนี้ย่ำแย่มากๆนะครับเป็นรอยบุบรอยเบี้ยวไปหมดเลยนะครับจากการถูกโจมตีโดยเจ้าจังโก้กับฟูลบอดี้เมื่อเห็นแบบนั้นก็ตกใจนี่มันสภาพเรืออะไรกันครับทำไมเรือเนี่ยมีแต่รอยหมัดเต็มไปหมดเลยโดยแบรนด์นิวได้ทำการอธิบายให้กับจังโก้และก็ฟูลบอดี้ได้ฟังนั่นนะหรอก็กระสอบเรือรบยังไงล่ะเอาไว้ใช้แทนกระสอบทรายในการฝึกการต่อสู้มันเหมือนเป็นกิจวัตรประจำวันของพลเรือโทกราฟเนี่ยเมื่อนานเนี่ยหลายทศวรรษมาแล้วแม้กระทั่งในตอนนี้ที่เขานั้นเนี่ยจะซ้อมต่อยหมัดกับเรือรบพวกนี้จังโก้นะครับเมื่อได้ยินแบบนั้นนะครับก็ยิ่งตกใจอะไรกันนะแม้กระทั่งตอนนี้ยังจะฝึกกับไอเรือรบพวกนี้อยู่หรอส่วนฟูลบอดี้นั้นนะครับเมื่อเห็นเรือรบอีกลำก็เลยถามนะครับแบรนด์นิวในทันทีว่าแต่ว่าทำไมมันถึงมี2ลำล่ะแบรนด์นิวก็เลยอธิบายต่ออ๋ออีกลำนึงน่ะเป็นเรือของนักเรียนของพลเรือโทกราฟเองน่ะก็อดีตพลเรือเอกอย่างอาโอคิยิยังไงล่ะและพวกเขายังมีกฎข้อห้ามในการต่อยด้วยนะห้ามใช้ความสามารถของฮาคิหรือแม้กระทั่งผลปีศาจในการต่อยเรือรบพวกนั้นความแข็งแกร่งของฮีโร่พวกนั้นเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นมาง่ายๆหรอกและการถูกตัดไปที่นิวเวิลด์นะครับเกาะโจรสลัดอย่างฮาจิโนสึโดยภาพที่ได้เห็นในตอนนี้นะครับเป็นเจ้าซานฮวนวูฟนั้นนะครับขาชี้เหนือฟ้านะครับและร่างกายนั้นกำลังจมสู่ท้องทะเลนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นฝีมือของพลเรือโทกราฟนะครับแต่เราไม่รู้นะว่ากราฟทำยังไงนะครับถึงทำให้เจ้าซานฮวนวูฟที่มันใหญ่โตขนาดนั้นนะครับลงไปนะครับสู่ท้องทะเลได้โดยเจ้าซันฮวนวูฟในตอนนี้นะครับก็สลบลงใต้ท้องทะเลนะครับเหล่าบรรดาลูกเรือของกลุ่มโจรสลัดหนวดดำนั้นก็ต่างกลัวนะครับในความสามารถของกราฟนะครับว่าทำไมมันน่ากลัวขนาดนี้แต่พวกเขานั้นนะครับก็ต้องรีบไปช่วยเหลือเจ้าซันฮวนวูฟเพราะไม่อย่างนั้นนะครับซันฮวนวูฟนั้นที่เป็นผู้ใช้พลังผลปีศาจก็จะหายใจไม่ออกและก็ตายนะครับภายใต้ท้องทะเลตัดไปที่เจ้าวัดโกช็อตนะครับเมื่อเห็นแบบนั้นนะครับก็พูดจาดูถูกกราฟฮีโร่ในตำนานนั่นเหรอไหนมันจะเป็นยังไงกันดูสิโดยวัสโกช็อตนั้นนะครับที่ดื่มเหล้าไปจำนวนมากนะครับทำการโจมตีนะครับโดยใช้เหล้าเป็นแอลกอฮอล์นั้นเป็นจุดกำเนิดไฟและทำการพ่นเข้าใส่พลเรือโทกราฟด้วยไฟที่จำนวนมากแต่พลเรือโทกราฟนั้นทำการหยิบนะครับไอ้พวกโจรสลัดลูกกระจอกที่ลงไปนอนกองกับพื้นก่อนหน้านี้เอามาบล็อกไฟนั้นไว้แล้วก็เหวี่ยงเหล่าบรรดาโจรสลัดนะครับที่ตัวติดไฟเนี่ยเป็น 460 องศานะครับเพื่อโจมตีเข้าใส่นะครับทั้งเกาะนะครับเพื่อทำให้ทั้งเกาะนั้นลุกเป็นเพลิงไหม้นะครับกับการโจมตีไฟในครั้งนี้โดยกราฟนั้นก็เรียกชื่อท่านี้นะครับแบบเฟี้ยวๆเลยแหละครับว่าเอาไปกินซ่าลูกหาไฟบรรลัยกันโจรสลัดเหล่าบรรดาลูกน้องหนวดดำนะครับเมื่อเห็นว่ากราฟกำลังทำความชิบหายกับเมืองขนาดนี้นะครับก็เลยพูดจาข่มขู่กราฟถ้าจักรพรรดิทีสเนี่ยรู้ว่าแกเนี่ยทำบรรลัยกับเมืองขนาดนี้ทีสหนวดดำเนี่ยมีหวังได้ฆ่าแกแน่ไอ้เจ้ากราฟแต่กราฟก็ไม่ได้กลัวนะครับแล้วก็พูดจา feel เยาะเย้ยแหละครับว่าก็ไม่เห็นมีใครอยู่ตรงนี้เลยนี่หว่าหรือว่าเจ้านั่นเนี่ยจะกลัวฉันฮะและในตอนนั้นเองนะครับเหล่าบรรดาหน่วยซอสนะครับที่อยู่บนเรือนะครับของพลเรือโทกราฟนะครับก็ได้แจ้งให้กราฟได้ฟังแหละว่าพลเรือโทกราฟครับตอนนี้พลเมืองที่ถูกจับกุมไปเหล่านักโทษและทหารเรือทั้งหมดที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยขึ้นมาบนเรือหมดแล้วครับพลเรือโทกราฟโดยกราฟเมื่อได้ยินแบบนั้นนะครับก็เลยบอกให้ทุกคนนั้นออกเดินเรือไปซะนะครับโดยเราจะได้เห็นสภาพในเรือนะครับอย่างฮิบารินะครับของหน่วยซอสในตอนนี้เนี่ยที่บาดเจ็บหนักนะครับก็กำลังได้รับการรักษาอยู่นะครับจากการที่ถูกอาโอคินั้นแช่แข็งนะครับแล้วก็เหล่าบรรดาประชาชนนั้นก็ห่วงในตัวของโคบี้ด้วยตัดไปที่พลเรือโทกราฟที่อยู่บนเกาะนะครับก็รีบสั่งการให้โคบี้เฮลเมโปนั้นนะครับรีบหนีออกไปจากเกาะซะนะครับโดยบอกว่าให้ออกไปเลยไม่ต้องห่วงในตัวของเขาและดูเหมือนว่าพวกเขาก็คาดการณ์ไว้อยู่แล้วแหละครับว่าเกาะโจรสลัดอย่างฮาจิโนสึนั้นนะครับจะมีโจรสลัดออกมานะครับเยอะแยะมากมายเลยไม่หวาดไม่ไหวนะครับด้วยความที่ว่าเกาะนี้เป็นเกาะแห่งโจรสลัดและในตอนนั้นเองคุซันก็ลุกขึ้นมานะครับหลังจากที่ถูกกราฟโจมตีไปก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็พูดกับกราฟคุณกราฟครับผมบอกแล้วไงว่าผมเนี่ยจะไม่ปล่อยให้คุณไปไหนได้เป็นอันขาดซึ่งอันนี้เนี่ยจะแตกต่างจาก spoil ก่อนหน้านี้คือ spoil ก่อนหน้านี้จะมีการบอกใช่ไหมว่ามันจะเหลือเพียงแค่3คนเท่านั้นก็คือพลเรือโทกราฟพินกูดแล้วก็โคบี้นะครับแต่พอตัวเต็มจริงๆแล้วมีเฮลเมโปอยู่ด้วยนะครับเท่ากับว่าบนเกาะนะครับที่พร้อมจะต่อสู้กับเหล่าโจรสลัดในตอนนี้มีทั้งหมด 4 คนเลยด้วยกันโดยเฮลเมโปนะครับที่เหนื่อยหนักมากๆเลยนะครับก็ทำการบ่นจริงๆแล้วฉันควรได้ออกจากเกาะไปก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำนะฉันว่าฉันคงตายไม่ดีแน่ๆเลยส่วนพิงกูดนั้นนะครับก็พูดกับพลเรือโทกราฟคุณกราฟครับผมเนี่ยก็เป็นอนาคตของกองทัพเรือด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับแต่กราฟนั้นก็ไม่ได้สนใจคำพูดของพรินซ์กูดนะครับแล้วก็บอกว่าสงสัยฉันเนี่ยต้องสู้กับเจ้าคุซันต่อสินะส่วนโคบี้ที่อยู่ข้างๆนั้นก็พูดจาเตือนทุกคนทุกคนครับโปรดระวังด้วยนะตอนนี้กลุ่มโจรสลัดหนวดดำนั้นได้ล้อมเราไว้หมดแล้วแต่ในท้ายที่สุดกราฟนั้นได้สั่งการนะครับให้ทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นเฮลเมโปพินกูดแล้วก็โคบี้นะครับให้ทุกคนนั้นฟังเขานี่ทุกคนฟังฉันให้ดีละกันวิ่งไปด้วยความเร็วสูงสุดไปที่ชายฝั่งของทะเลซะและพวกเราน่ะจะไม่เป็นไรอย่าตายกันล่ะรีบไปกันเข้าไอ้หนูแต่ในระหว่างที่โคบี้นั้นได้รับคำสั่งจากพลเรือโทกราฟกำลังวิ่งหนีไปที่ชายฝั่งปรากฏว่าเขาได้เห็นนะครับว่ามีผู้หญิงนั้นกำลังถูกโจรสลัดล้อมไว้อยู่นะครับและกำลังทำร้ายโดยโคบี้นั้นนะครับพยายามจะรีบเข้าไปเพื่อช่วยเหลือหญิงคนนั้นแต่ทั้งหมดนี้เป็นแผนการนะครับของลูกเรือกลุ่มโจรสลัดหนวดดำนะครับอย่างพรินกูดก็รู้แหละครับว่ามันเป็นแผนการนะครับก็ด่าทางด้านโคบี้ใหญ่เลยไอ้เจ้าโง่โคบี้เอ้ยมันเป็นกับดักเว้ยแต่นั่นก็ไม่ทันซะแล้วนะครับชิริวปรากฏตัวขึ้นนะครับและจะแทงเข้าไปใส่โคบี้อย่างเต็มแรงแต่ปรากฏว่าพลเรือโทกราฟนั้นใช้ร่างของตัวเองนะครับรับเอาไว้นะครับโดยดาบนะครับที่ยาวสุดๆเลยของชิริวนั้นได้แทงทะลุนะครับลำตัวของพลเรือโทกราฟไป กราฟน่าจะบาดเจ็บอย่างหนักกับการถูกโจมตีที่รุนแรงทะลุตัวนะครับกราฟก็เลยนะครับใช้ฮาคิของตนเอง พลังหมัดนะครับต่อยเข้าไปเต็มแรงนะครับใส่ชิริวนะครับเล่นเอาชิริวนั้น ลงไปนอนกองกับพื้นนะครับเลือดกบปากในทันทีนะครับกับพลังหมัดที่มหาศาลของพลเรือโทกราฟกราฟที่เห็นชิริวนะครับก็รู้ได้ทันทีแหละครับว่าชิริวนั้นเป็นอดีตคนจากคุกอิมเพลดาวโดยกราฟนะครับที่ถูกแทงในตอนนี้นะครับก็ถูกเหล่าบรรดานะครับลูกน้องของกลุ่มโจรสลัดหนวดดำประกาศในทันทีสำเร็จแล้วชิริวซังของพวกเรานั้นสามารถแทงทะลุตัวพลเรือโทกราฟได้ตอนนี้เจ้ากราฟน่ะมันอ่อนแอลงแล้ว ซึ่งก็เป็นการเฉลยไปในตัวด้วยนะครับว่าคนประกาศนั้นก็คือเจ้าปีซาโร่นั่นเองนะครับที่กำลังคุมเกาะอยู่ในตอนนี้ โดยปีซาโร่ก็พูดต่อกราฟน่ะอ่อนแอลงมากแล้ว เราสามารถจัดการเจ้านั่นลงได้มันเป็นโอกาสของเราแล้วโชคชะตาเนี่ยมันอยู่เบื้องหน้าเราแล้วล่ะพวกเรารีบไปจัดการมันซะและยิ่งค่าหัวของเจ้าพลเรือโทกราฟนั่นน่ะอยู่ในระดับ 3,000 ล้านเบรีเลยนะระดับเดียวกับพลเรือเอกแต่ดูเหมือนว่าคุซันนั้นนะครับจะปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับและเขาใช้ท่านะครับก็คือเป็นการใช้นะครับน้ำแข็งเนี่ยคุมที่มือของเขานะครับให้กลายเป็นถุงมือนะครับเพื่อจะโจมตีใส่พลเรือโทกราฟและคุซันนั้นก็พูดต่อในทันทีไอ้เจ้าพวกอ่อนแอเอ้ยคิดว่าพวกแกเนี่ยจะจัดการพลเรือโทกราฟได้ยังไงฮะต่อให้แกน่ะมัดแขนมัดขาของเขาเนี่ยแกก็ทำอะไรเขาไม่ได้หรอกฝีมือของพวกแกเนี่ยฆ่าเขาไม่ได้อยู่แล้วไอ้พวกงั่งเอ้ยเดี๋ยวฉันจัดการเองด้วยเหตุการณ์ถูกย้อนกลับไปในอดีตนะครับในสมัยที่คุซันนั้นได้เจอกับกราฟครั้งแรกๆเลยนะครับในตอนนั้นเนี่ยกราฟเรียกได้ว่าหล่อเหลาเลยนะยังไม่แก่เลยโดยกราฟนั้นนะครับก็พูดนะครับกับคุซันทำไมฉันเนี่ยจะต้องรับนายเป็นลูกศิษย์ด้วยล่ะฮะอย่าขโมยอิสรภาพของฉันไปหน่อยเลยถ้าอยากจะเรียนรู้หรือฝึกอะไรเนี่ยก็ไปหาครูฝึกของกองทัพเรือซะโดยคุซันที่วัยละอ่อนในตอนนั้นนะครับก็เลยพูดกับพลเรือโทกราฟผมเนี่ยได้เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างจากเขามาแล้วแต่ผมเนี่ยต้องการยกไปอีกระดับหนึ่งผมเลยมาฝึกกับคุณครับพลเรือโทกราฟแต่กราฟนะครับก็ไม่ฟังคำของคุซันนะครับแล้วก็ด่าคุซันนะครับแล้วบอกให้คุซันนั้นหุบปากไปซะแล้วก็ไปจากที่นี่เลยแต่หลังจากนั้นคุซันนั้นก็ฝึกนะครับแบบเดียวกับทางด้านพลเรือโทกราฟโดยการที่ทั้งสองคนนั้นก็ต่อยเข้าไปที่เรือนะครับด้วยความแรงนะครับที่แบบว่าทรงพลังมากๆโดยระหว่างฝึกนั่นเองนะครับกราฟเนี่ยก็พยายามสอนสั่งนะครับในตัวของคุซันไปด้วยในระหว่างที่แกต่อยเนี่ยอย่าใช้ฮาคิเป็นอันขาดถ้าแบบนั้นเนี่ยเหมือนไม่ได้ฝึกฝนอะไรเลยแต่คุซันในตอนนั้นก็ตอบกลับนะครับในทันที ผมก็ใช้ไม่ได้อยู่แล้วครับพลเรือโทกราฟจนในท้ายที่สุดนะครับเสียงนะครับพลังหมัดของพลเรือโทกราฟนะครับที่ดังนะครับกว่าคุซันมากๆนะครับในท้ายที่สุดแล้วก็เริ่มอยู่ในระดับที่มันใกล้เคียงกันแล้วโดยในระหว่างนะครับที่ทั้งสองคนเนี่ยเริ่มสนิทขึ้นนะครับกราฟก็เล่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับให้กับคุซันได้ฟังลูกชายของฉันน่ะมันก็ดันกลายไปเป็นคณะปฏิวัติไปซะได้ส่วนหลานชายของฉันเนี่ยเขาเนี่ยก็กลายไปเป็นโจรสลัดซะอีกฉันเนี่ยจะไม่ยอมให้เป็นแบบนั้นเป็นอันขาดอันนี้ขอติ่งนิดนึงละกันนะไอตอน spoil ก่อนหน้านี้นะครับมันจะบอกว่าปู่กราฟยอมใช่ไหมแต่พอตัวเต็มจริงๆแล้วเนี่ยปู่กราฟไม่ยอมนะครับให้เกิดเรื่องนั้นนะครับที่ลูฟี่นั้น จะกลายเป็นโจรสลัดเหมือนทุกวันนี้ แต่คุซันนั้นที่ฟังอยู่ก็แอบแนวเซ็งๆนะครับในตัวของพลเรือโทกราฟว่าแต่ว่าคุณเนี่ยจะมาบอกผมทำไมมันไม่ใช่ปัญหาของผมสักหน่อยโดยเราจะได้เห็นนะครับความสนิทสนมกันของ2คนนี้นะอย่างตอนที่คุซันนั้นเป็นพลเรือเอกใช่ไหมแต่กราฟนั้นก็ยังใช้คุซันนะครับให้ไปหยิบขนมหยิบชานะครับให้กับเขาเหมือนเดิมนะครับคุซันก็แอบบ่นหน่อยๆตอนนี้ผมเป็นพลเรือเอกแล้วนะครับพลเรือโทกราฟเลขการถูกตัดมาที่ปัจจุบันแล้วการเผชิญหน้ากันระหว่างอาจารย์แล้วก็ลูกศิษย์โดยคุซันนั้นก็พูดกับพลเรือโทกราฟดูเหมือนว่าคุณน่ะจะสร้างปัญหามากทีเดียวเลยนะครับส่วนกราฟนั้นก็ตอบกลับในทันทีแกน่ะมันก็แค่นักเรียนโง่คนนึงโดยในตอนนี้ภาพที่เราได้เห็นนะครับทั้งสองคนเนี่ยใช้ฮาคินะครับในการต่อยสวนกันไปกันมานะครับโดยการต่อยเข้าไปที่หน้าของทั้งสองคนซึ่งแรงหมัดของทั้งสองคนรุนแรงนะครับจนเกิดแรงระเบิดมหึมาเกิดขึ้นนะครับตอนนี้ร่างกายของพลเรือโทกราฟและก็ทางด้านของคูซันนั้นก็กระเด็นกระดอนออกไปนะครับทั้งสองคนเลยโดยกราฟในตอนนี้ลงไปนอนกองกับพื้นนะครับเลยมีนะครับพรินกู๊ดแล้วก็ทางด้านของโคบี้นั้นพยายามนะครับจะปกป้องพลเรือโทกราฟที่นอนลงกับพื้นอยู่โดยเจ้าปีซาโร่นะครับผู้ใช้พลังผลเกาะนะครับก็เลยพูดจาดูถูกพลเรือโทกราฟในทันทีความหวังในการหลบหนีของแกเนี่ยช่างลิบหลีเสียแล้วล่ะไอสารเลวเอ้ยนี่คือเกาะฮาจิโนสึนะเว้ยเกาะแห่งโจรสลัดโจรสลัดเนี่ยมันมีจำนวนมหาศาลมากมายแกคิดหรือไงว่าแกจะสามารถหนีออกไปจากเกาะนี้อย่างปลอดภัยได้ฮะเลขการนะครับถูกตัดไปที่เรือของพลเรือโทกราฟนะครับที่จอดอยู่ที่ชายฝั่งในตอนนี้แต่ดูเหมือนว่าเรือนะครับกำลังได้รับความอันตรายแล้วเพราะเจ้าปีซาโร่นั้นงอกแขนออกมาจากเกาะของตนเองนะครับเพื่อจะทำลายนะครับเรือของพลเรือโทกราฟที่มีเหล่าบรรดานักโทษหลบหนีกันอยู่โดยสถานการณ์ในตอนนี้เรียกได้ว่าค่อนข้างย่ำแย่สุดๆเลย โดยโคบี้ในตอนนี้พยายามขอร้องนะครับให้ปีซาโร่นั้นอย่าทำลายเรือเลยนะครับเพราะว่ามีคนอยู่บนเรือมากมาย แต่ทางด้านกราฟนั้นนะครับที่นอนอยู่นะครับก็พูดจานะครับอย่างใจเย็น นี่โคบี้อย่าวิตกกังวลไปเลย ยังไงก็แล้วแต่ความยุติธรรมน่ะจะเป็นฝ่ายที่ชนะเสมอ แล้วก็เป็นการจบไปสำหรับมังงะวันพีชในตอนที่ 1087 แบบโคตระโคตรเดือดเลย และทุกคนมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับมังงะวันพีชในตอนนี้ก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับว่าเดือดสมการรอคอยหรือเปล่า ถ้าโดยส่วนตัวผมนะโคตรเดือดเลยล่ะสำหรับตอนนี้นะครับเป็นหนึ่งตอนนะครับที่เราได้เห็นเลยแหละครับว่าการต่อสู้ระดับตำนานนั้นเป็นยังไงนะครับหวังว่าทุกคนนั้นจะชื่นชอบสำหรับตอนนี้ และเดี๋ยวเราจะมีประเด็นพูดคุยกันแน่นอนในช่องนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณจะได้ไม่พลาดความสนุกความมันเหล่านี้นะครับและอยากรับชมอะไรก็คอมเมนต์มาสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ